สวัสดีครับพี่น้องและ FC ที่เคารพรักทุกท่านเลย มาแล้วครับมาแล้ว หวยรัฐบาลความหวังของคนจนเช่นเคยครับ ก่อนที่เราจะไปชมผลสรุปตัวเลขนั้น เรามาฟังคำเตือนจากช่องกันก่อนครับ ช่องเป็นแค่สื่อกลางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิดนะครับ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ชมเพื่อความบันเทิง โปรดพิจารณาในการรับชมด้วยนะครับ มาครับ เรามาชมผลสรุปตัวเลขของงวดวันที่ 30 ธันวาคม 66 กันก่อนครับ นะครับแอดให้ 3 ตัวนะครับ989 508 938 และ 569 นะครับ ผ่านนะฮะเลขที่ออกคือ 544 นะครับนะ โอเคผ่านนะครับ ต่อไป 2 ตัวแอดให้ 15 นะครับ 92 38 และ 32 นะครับแอดที่วงไว้ก็ผ่านเช่นเคยนะ แต่มา ออกข้างล่างนะครับ นะเลขที่ออกข้างล่างคือ 89 นะครับ แอดให้ 98 นะฮะนะแอดให้ 98 คือออกตัวรองนะครับ นะ ก็ยังเดินดีต่อเนื่องนะครับ4งวดซ้อนเลยนะครับยังดีต่อเนื่อง นะ ก็ 98 นะครับ ก็จะมี ตัวนี้นะ 89 นะครับนะ มี 9 นะ จะเข้าเลย 98 แต่แอดไม่ได้วงนะครับแอดจะไปวงตัวบนนะเป็นตัวรองนะครับ อ่ะยังไงก็ดี นะครับ เดี๋ยวเรามาชมผลสรุปตัวเลขนะครับ2ตัวล่างและ2ตัวบนกันนะครับมาสรุป2ตัวล่างและ2ตัวบนกัน นะครับ วันที่17นะครับวันที่17นะฮะ มกราคม67นะครับนะ2ตัวบนนะครับ2ตัวบนรวมเลยนะฮะรวม2ตัวบนแอดจะให้คือ นะฮะ28นะครับนะ ต่อด้วย 51นะครับ ต่อด้วย 03นะครับ ต่อด้วย 23นะครับ นะ สองตัวนะครับสองตัว สองตัวบนนะฮะสองตัวบนนะครับ นะ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะฮะ แอดจะให้ แค่4ตัวนะครับ แอดจะให้แค่4ตัว นะครับนะ ต่อไปก็จะเป็น สองตัวนะครับ สองตัวล่างนะฮะสองตัวล่างนะครับนะ สองตัวล่าง แอดก็จะให้ก่อนเลยนะครับแอดจะให้คือ72นะครับนะ ต่อด้วย70นะครับ ต่อด้วย4 7นะครับ ต่อด้วย7 8นะครับ และตัวสุดท้าย นะครับแอดก็จะให้1 7 1นะครับนะ ก็มีประมาณนี้นะครับนะมีประมาณนี้เลย นะครับ ที่แอดให้5หางนะครับ นะ แอดก็จะให้เน้นๆเลยนะครับ5หาง นะครับ นะครับ 2ตัวบนนะครับ2ตัวบนก็จะเป็น28นะครับ51 03 23นะครับนะ2ตัว นะครับ2ตัวบนนะฮะ2ตัวบน2ตัวล่างนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ2ตัวบนและ2ตัวล่างนะครับ17มกราเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับขอบพระคุณมากๆที่ติดตามรับชม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ก็ขอ ให้หมานๆต้อนรับปีใหม่กันทุกคนนะครับ ขอต้อนรับปีใหม่กันทุกคนเลยนะครับก็ขอให้หมานหมานเฮงเฮงรวยรวย และปังปังกันทุกคนนะครับนะ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันคลิปหน้านะฮะ เดี๋ยววันที่16นะครับเดี๋ยววันที่16แอดก็จะ เอา3ตัวมาให้นะครับเอา3ตัวมาให้นะครับ พอดีตรงจังหวะนะฮะตรงจังหวะเลยที่แอดไป ไหว้ท้าวเวสสุวรรณและจุดธูปได้มานะครับนะ คือตัวนี้นะฮะนะ2ตัวบนนะฮะ นะ แอดจุดธูปได้มายังเหลืออีก1เม็ดนะครับยังเหลืออีก1เม็ด และเรามาชมกันในวันถัดไปนะครับในวันถัดไป คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกัน ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ